ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสุภูสุคนนะครับ มื้อนี้นะครับผมเราสิมาเฮ็ดอาหารกินนะครับผม เอ่อเมนูนี้ชื่อว่า เอ่อทะเลเดือดนะครับผม นี่นะครับ สิ่งที่เขาเตรียมไว้นะครับผมกับมีหอย เออมีสองหอยครับผม <laughs> มีสองหอย มีปลาหมึกแล้วก็มีปลาจระเม็ดนะครับผมโอเค มาเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะครับผม ตอนแรกเขาก็ใส่ชีสก่อนนะครับผม ไอ้เนยเนยเนย ใส่เนยก่อนนะครับ ขามันหอนจักหน่อยเด้อครับผม ปึ๊บ ดูดูครับผม ว้าว อืมกลิ่นหอมมากครับผม รอให้ละลายนิดนึงนะครับผม มา ใส่กระเทียมด้วยนะครับผม โอเค เรียบร้อยโอ้โห กลิ่น โคตรหอมเลยครับผม โอเคว่ากระเทียมมันจะได้ที่แล้วก็
แต่ผมยังไงกันหลักๆนะครับผมผงนัวครับผงชูรสครับผม แล้วก็เผ็ดนะครับตามขนาดแต่สักสองช้อนนะครับผมอีกหน่อยนึงซะพอกระเทือนครับผม เผ็ดก็จะมีน้ำตาลนะครับผมใส่ไปหลายครับหน่อยนึงไม่รู้จะไหนแล้ว ผมใส่ไฟแห้งกว่าครับผมไฟแห้งกว่าไฟแห้งกว่า ถ้ากระเทียมมันเริ่มใหม่มันสิเหม็นครับผม เออเพื่อความจัดจ้านนะครับผม ความจัดจ้านของผมนะผมจะใส่พริกขั่วหน่อยนึงนะครับผม ต่อไปก็ซอสหอยนะครับ ซอสหอยนี่ขาดไม่ได้ครับผม ของรักรักนะครับ ซอสหอยซอสหอย ใส่หลายครับครับผม อย่างนี้ครับซีอิ๊วขาวนะครับผมใส่ไปนิดนึงครับ ใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หน่อย อ่า อันนี้ก็ตัวนะครับผม อ่า ผงนะครับผม ตรงนี้ครับผมใส่เข้าไป โอเคมาใส่น้ำครับผมใส่น้ำเข้ม อันนี้คือพริกปาปริก้านะครับผมพริกนี่ก็ใส่ครับผม นี่ครับจะเป็น นี่ก็จะใส่น้ำได้เลยครับผมมันเผ็ดเข้มหอม แล้วก็ ใส่น้ำนะครับผม โอเคประมาณนี้ครับผม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ สีสันก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เขาจะเร่งไฟนะครับผมเร่งไฟขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะเอาพวกปลาพวกนี้เข้ามาลงนะครับผม อ่าเริ่มเดือดแล้วอันดับแรกเราต้องใส่นะครับผมเราต้องคำนึงถึงว่าในที่มันจะสุกเร็วกว่าหรือสุกช้านะครับผม ปลา ลงเลยนะครับผม ฮึบ ปลาหมึกนะครับ ลงไปเลยครับผม หอยนะครับ โอเคอันนี้ใส่ทีหลังครับผม โอเค โอ้ย ดูครับผมดูครับ ถามมันสุกแล้วครับผม ตัดไปตอนที่ผมใส่หอยตรงนี้ครับผมไปหาส้มมาถามมึงตอนผมกินนะครับผม
ครับผมมาเบิ่งครับมาเบิ่ง อุ้ย โอเคนะครับผมอันนี้คือโอเคแล้วนะครับ สุกแล้วเด้อนี่ครับผม ปลาก็สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ไป ตัดภาพตอนที่ผมกินเลยเด้อครับผมไปไปห่อกันครับผม
กินแล้ว
โอ้
มีคาร์โบไฮเดรต
สุดยอดครับผม
กินแล้วแทนข้าว
อ่ะครับผม มา ทะเลเดือดครับผม มาเด้อครับผม ลองเบิ่งเลยครับผม โอ้ หอนๆเลยครับหอนๆเลย อืม ต่อครับ มีแอดมิดเขาโรงพยาบาลแท้ครับผม มาครับผม คำสองครับ อือหือ บอกแล้วครับ อะไรโซ่เรายุดโบอยู่ครับผม อืม อืม โอ้สุดยอดเลยครับผม ใส่น้ำน้ำด้วยครับผม อืม สุดยอดครับผม ลองหอยมึงครับผม เออ เอ้ย เอ้ย ใส่น้ำมันจังหน่อยได้ครับผม อืม เดี๋ยวของเด็ดกินอีกแล้วครับผมนี่ หอนๆเลยครับผมหอนๆเลย ทั้งหอนทั้งเพชรครับบัดนี้เอ้ยใส่กันคักขนาด อืม
お前はもう死んでいる。
อืม แค่ร้ายครับผมขอตากรรมการ อืม ครับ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  อันนั้นมันแสบหลาย ซุปน้ำนะครับผม อืม ปลาหมึกเหนียวไว้ทีหลังนะครับผม นี่ อืม ตัวตัวผม โอ้สุดยอด ไอ้ ทะเลเดือดดีเด้อผม เดือดไปแล้วตอนนี้ครับผม ทั้งเผ็ดทั้งห่อนครับเอ้ยใส่กันขนาด อืม แต่ปลาจาระเม็ดนี่ ผมกินเถื่อเดียวเลยผมผมเคยกินอีกที เนื้อมัน อร่อยมากครับผม แซ่บครับเนื้อมันครับผม ปีนนะปีน อึ๊บลึบอืม โอ้โห ผมบอกเลยว่าเนื้อมันสุดยอดเลยครับผม อืม หนวดมึกครับหนวดมึก โอ้ยหอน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  ใส่เลยเด้อผม ขอหยาดเด้อครับขอหยาดเด้อ ใส่มือเลยครับผมจังหวะนี้ มันหอดจุดมาแล้วผม อืม ต่อให้เข้าไป ทั้งสี่เลยครับผม อืม อืม เจ้าปากกาครับ ครับนี่ อืม อ๋อ อืมเผาสองขางได้ไหมขางซ้ายขางขวาเลย ไปไปไป เหลือสีหนวดได้ผม อืม กินนะครับผม เอ้ยต้องบอกอื่นมาบอกกินนี่สแต็กครับผม อืม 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 อืมเอาแล้ว จาน อืม อืม สวยไปผมอย่าเลือไป เสียดายของครับ อืม อืม ทั้งเผ็ดทั้งหอนครับผม รสชาติก็นัว ลงตัวกันดีครับ อือหือ
อย่าเล่นนะมันหนาว ใจไหมลูก ไม่ขี้ก็ออกมา เร็ว
อืม จับได้เลย เขาตากรรมการไปสองเถื่อผม บาแรกเขาข้างซ้าย บาสองเขาข้างขวาผม สองขางเลย
ย่ามันย่าปล่อยน้ำของปลา
ระแวงครับผม ยันเขาอีก ไปแล้วครับอาวุธขางนึงเฮียแล้ว เอาละครับช่วงไซส์กระสีอิ่มเลยนะครับผมประมาณนี้ ครับ อีพีเห็ด ทะเลเดือดนะครับผม เขาใต้เลยครับผมสองขางเลยครับ กะ อีพีนี้ก็ขอสีได้จบซ้ำนี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมและกด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม <coughs> นะครับผมชาวทั่วทีบนะครับ เพื่อพวกผมนะครับผมกับชาวทั่วทีบจะได้เฮ็ดคลิปออกมาดีๆนะครับผม แล้วก็ให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับรับชมกัน โดยมีความสนุกสนานนะครับผม เล่นหัวไปนำกันนะครับ มีหยังก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมข้างข้างใต้นี่นะครับผมว่าให้ปรับปรุงหยังแหน่ คำเว้าหรืออิหยังก็ได้ครับผม หรือว่ามุมถ่ายกล้อง หรือว่าอิหยังก็ได้ครับผมคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับผม กะคลิปนี้ก็ขอจบไว้ซ้ำนี้แหละครับผมกะ ขอบคุณนะครับผมทุก สุขูสุขคนนะครับผมที่มาเบิ่งคลิปนี้ก็โอเคครับ ก็ ขอบคุณนะครับผม ก็ขอกราบลานะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม